สวัสดีค่ะ ถักเสื้อลายดอกบัว EP ที่ 11 นะคะ แถวที่ 18 มาจบกันเลยค่ะ โซ่สามมาก่อน ลงทุกช่อง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่เข้าไปในจุดรวบ จุดรวบสามหลัก ขึ้นโซ่สาม แล้วก็ถักขึ้นมาหมดทุกหลัก ค่อยปลดทีเดียวพร้อมกันนะคะ ทั้งหมดสี่หลักรวมโซ่สาม แล้วก็ล็อก หนึ่ง สอง สาม ลงมาทุกช่อง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลงไปในทุกช่องได้จำนวนสามหลัก จำนวนสามหลัก แล้วก็เว้นอีกหลักหนึ่ง เว้นหลักนี้แล้วก็มาลงหลักถัดมา แถวที่ 18 ที่เราจบเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวนะ ถ้ากลัวลืมไม่เข้าใจนะ เหมือนบัวเลย ทำเหมือนบัวเลยเนี่ย อันนี้คือเป็นจุดที่ลงดอกเล็กๆ อันนี้นะคะ บัวก็จะนับมา หนึ่ง นี่นับแถว 18 หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หลักที่สี่ก็ลง marker ไว้ แล้วก็นับมา หนึ่ง สอง สาม หลักที่สี่ลง marker ไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดนี้ก็ลงสี่ หลักที่สี่ หนึ่ง สอง สาม หลักที่สี่จุดนี้ คือก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักที่สี่ต้องลงมาไว้แบบนี้นะคะ กันลืม จะได้เข้าใจง่ายว่า พอเราถักมาถึง marker เราก็จะรู้ว่า เออ จุดนี้เราต้องลงดอกเล็ก อันนี้ก็ถักมาโซ่สามลงทุกช่อง ทีนี้ได้สามหลักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โซ่สาม เว้นหลักที่หลักใกล้ๆกันเนี่ย หลักนี้ แล้วก็มาลงหลักที่สอง นี้ก็ลงสามครั้ง โซ่สาม ถักดอกเล็ก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เว้น ลงมาลงอีก หนึ่ง สอง แถวในจุดระหว่างดอกก็จะมีแค่สองหลัก จุดระหว่างดอกมีแค่สองหลักนะคะ อ่ะ ไม่ใช่ นี่ต้องลงสามครั้งแล้วก็ โซ่สาม ลงไปอีกจุดเดิม สามหลัก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เว้นมาลงช่องถัดมา แล้วก็มาถึง marker ที่เรา mark ไว้แล้วก็ลงไป สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ก็เว้นหนึ่งหลัก ติดดีนะ หนึ่ง เว้นหนึ่งหลักมาลงช่องถัดมา หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาลงช่องถัดมา โซ่สามก่อนค่อยไปรวบยอดดอกบัว ปลายดอกบัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เชิบเข้าไป หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาลงข้างนี้อีก นี่เป็นลายที่สองแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ลงช่อง หนึ่ง สอง สาม ช่องแรกจะได้สามหลัก หนึ่ง สอง สาม ช่องแรกสามหลัก แล้วก็เว้นหลักถัดมา หนึ่ง มาลงที่สอง ถักแบบนี้ง่าย ถ้าหมดชุดแล้วก็ย้ายไปอีก marker ไปอีก ถ้าอยากให้ง่ายนะ ย้าย marker ไป ถ้าใครไม่มีก็เอาไหมต่างสีหรือไหมสีเดียวกันก็ได้ แต่ต้องให้ส่วนเงื่อนมันยาวๆไว้หน่อยจะได้จำได้ ปลายไหมมัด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 ไปทุก หลักที่เราในหลักที่เราจะลง ดอก อันนี้ไม่ใช่ละ แค่สอง แล้วก็มาลง มันก็จะง่ายในการมอง สังเกต หนึ่ง สอง สาม แต่ถ้าลงช่องแต่แถวที่18ไม่ครบมันก็ไม่ลงตัวเหมือนกันนะ ต้องดูให้ดี ถ้าไม่ครบก็ถัก พยายามตรวจสอบ หนึ่ง สอง สาม ถักมาเรื่อยๆ ถ้าถักได้ดอก ถักได้สองดอกแรกแล้วดอก สาม สี่ ห้า ไปมันก็จะ จำได้และไม่งง ลายมันก็ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ อันนี้ก็มาลายที่สาม ก็สี่หลักรวบพร้อมกัน ปลดพร้อมกัน โซ่สาม โซ่สามารถลดได้เพิ่มได้นะคะ ถ้ามันรั้ง ก็จะได้แบบนี้นะคะ ถักไปค่ะ แล้วเดี๋ยวมาจบแถว ที่19กัน จบแถวที่19นะคะ โซ่สามมาก่อน ก็ถักลงไปในช่อง โซ่สาม แล้วก็สี่เข้าไปในจุดตรงที่เรารวบ เสร็จแล้วก็เลื่อนโซ่เข้ามา เลื่อนเข้ามาสองครั้งแล้วก็ รวบ X แบบนี้ แล้วก็ขึ้นโซ่ สามกับสามเป็นหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ถักลงไปในช่องทุกช่อง แบบนี้ แถวนี้ไม่มีดอกนะคะ โซ่สามหนึ่งหลัก โซ่สามหนึ่งหลักลงไปในช่อง ยกเว้นช่องที่อยู่ข้างดอกตรงนี้นะคะ ลงสองครั้ง ลงครั้งหนึ่งหลักหนึ่ง แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ลงอีกครั้งที่สอง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาลงตรงนี้อีก ทีนี้ข้างนี้ก็ใส่เหมือนกันสองหลัก สองหลักคั่นด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ก็ลงไปอีก สรุปก็คือช่องข้างดอกตรงเนี้ยจะลงสองหลัก ที่เหลือก็ลงหนึ่ง หนึ่ง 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 โซ่สาม หนึ่ง โซ่สามไป แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการลงสองหลักก็เพื่อเป็นการขยาย ก็จะมาถึงจุดนี้ หนึ่ง สอง สาม ก็ลงไปอีกหลักที่สอง หนึ่ง สอง สาม ก็มาลงจุดนี้ หนึ่ง สอง สาม ช่องตรงนี้ลงสองครั้ง หนึ่ง สอง สาม ลงไปอีก ถักวนไปจนรอบแล้วเดี๋ยวมาจบแถวกัน EP ที่ 12 อันนี้แถวที่ 20 เนาะ เมื่อกี้จบแถวที่ 19 แถวที่ 20 ค่อยมาจบอยู่ EP ที่ 12 นะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ถักแบบนี้ไปเลยค่ะ